ค่ะวันนี้แดดร่มลมตกนะคะพี่เพนได้มา เอาต้นมะละกอที่พี่เพนได้ตอนกิ่งไว้เนาะมาลงปลูกอะค่ะเนี่ยค่ะ จำนวนสิบต้นนี่เป็นมะละกอตอนกิ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ที่พี่เพนได้ตอนไว้ก็จะปลูกขอบขอบสระนี่แหละค่ะ เป็นฮอลแลนด์ฮอลแลนด์เขาจะมีใบธงชูธงอย่างนี้เนาะใบธงตรงกลางอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวเพนให้ดู ถ้าพี่เพนจะปลูกก็คือต้องให้ได้แนวเดิมแนวนี้นะคะ ห้ามฝังลึกเกินอย่างนี้เด็ดขาดไม่งั้นเน่าค่ะต้องคือดินอยู่ระดับไหนต้องลงไปปลูกก็ต้องให้อยู่ระดับนั้นค่ะมะละกอไม่งั้นเขาจะ เอ่อเน่าเลยแหละ ค่ะ อ่าข้อพิเศษของเขาก็จะประมาณนี้แหละค่ะ อ่าต้นอาจจะไม่ค่อยสวยนะคะเพราะว่า อยู่ในร่ม แล้วก็เลย เพิ่งจะมีเวลาเอามาปลูกแล้วก็มีมะขามเทศนิดนึงพี่เพนจะลงไว้รอบๆสระ แถวๆนี้ค่ะ แล้วก็มีหมากเม่ากับไผ่เลี้ยงหวาน <laughs> มีใครเคยผูกไผ่แบบพี่เพนแบบนี้มั่งเสียดายไง งัดไปโดนมันแล้วพี่เพนเลยจำเป็นต้องเอามาเนาะ ค่ะแล้วนี่กำลังขุดหลุมกันอยู่ค่ะ เดี๋ยวพามาดูน้ำน้ำพี่เพนเยอะแล้วนะคะ ใกล้ความจริงแล้ว หลุมที่ปลูกก็จะประมาณนี้ค่ะอึ๊บ มันจะเป็นดินกรวดเนาะดินแบบดินลูกรังอะแถวเนี้ย นะคะน้ำโอเคเลยเห็นไหมใกล้ความจริงแล้วค่ะ เยอะเลยค่ะแต่ว่าหน้าดินก็ ถล่มเหมือนกันแหละค่ะแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าขุดไว้ลึกแล้วค่ะไม่ได้กังวลเรื่องนั้นหรอก หลุมก็จะขุดประมาณนี้แหละค่ะ ก็พี่เพนก็ไม่ได้ว่ารองปุ๋ยด้วยอะไรนะคะไม่ได้รองก้นหลุมอะไรเลยพี่เพนปลูกแบบธรรมชาติเลย ยังไม่ได้รองก้นหลุมด้วยอะไรทั้งสิ้น ก็ เราค่อยบำรุงเขาเอาทีหลังก็ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่เพนให้ดูส่วนที่เขา ที่ที่ดินถล่มนะคะในสระ ค่ะเพราะว่าฝนมาเป็นครึ่งเดือนแล้วค่ะฝนน่ะ นี่นะคะพี่เพนก็ไม่ค่อยกล้าเพราะสระมันลึกมาก นี่ดินถล่มเป็นก้อนเลยเห็นไหม แต่เราก็ไม่กังวลนะคะเพราะว่าเราขุดไว้ลึกมากเลย ตรงน้ำที่มันไหลลงไหลลงทางนั้นก็ถล่มเหมือนกัน ก็ใช้เวลานิดหนึ่งเดี๋ยวเขาก็อยู่ตัวของเขาเองก็จะมี ก้อนหินยื่นมาให้เราไว้กระโดดน้ำกันเนาะเดี๋ยวจะได้กระโดดน้ำเล่นน้ำกัน ก็จะประมาณนี้ละค่ะ ส่วนตรงไหนที่พี่เพนได้ลงอะไรไปบ้างแล้วเดี๋ยวเพนให้ดู ก็มีซางหม่นนะคะพี่เพนได้ลงไปก่อนหน้านี้แล้วเขาก็กำลังแตก ใบนิดนึง ซางหม่นนะคะ แล้วก็มียางนายางนาก็ปลูกขำๆอะค่ะ มีตะไคร้แล้วก็มีพริกอยู่ฝั่งนู้น อ่ะก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ก็รอบๆนี้น่าจะ เอาว้าเอาอะไรมาลงอะค่ะปลูกเป็นร่มเงาเนาะ เป็นร่มเงาไม่รู้ลูกหลานจะเห็นถึงความสำคัญหรือเปล่ากลัวถึงเวลา <laughs> ตัดทิ้งหมด เอ่อช่วงนี้ที่บ้านพี่เพ็ญฝนตกดีมากเลยค่ะคือเป็นครึ่งเดือนแล้วค่ะตกเกือบทุกวันเลย เฉอะแฉะแล้วก็น้ำดีมากเลย ตรงนี้จะให้ดูน้ำ นี่ค่ะ มะละกอก็จะประมาณนี้ ปื๊ด เดี๋ยวให้ดูน้ำในมุมกว้างๆนิดนึงนะคะ ชบ เออดูน้ำ ทางนี้พี่เพ็ญก็ได้ลงซางหมุนนะคะเนี่ยค่ะซางหมุนเขาก็เริ่มแตกใบแตกอะไรละ เนี่ยค่ะมุมกว้างๆนี่น้ำเยอะแล้วฮะ นี่ดูเยอะเลย สังเกตดูมันก็ถล่มไปก็ไม่เป็นไรก็ทีนี้ก็รอน้ำใส ก็พี่เพ็ญจะใช้น้ำหยด ลงมันเทศเนาะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าจะยังไงเพราะว่ากลัวมันจะเป็นกระรูรูไอ้ รูที่น้ำหยดมันหยดอะค่ะกลัวมันจะมีปัญหาเพราะว่า ฝุ่นเฟินไปอุดที่นี้ก็จะลำบากนิดนึงมันจะไม่หยดเนาะมันจะไม่ออกน้ำมันจะไม่ออกกังวล ไม่รู้จะต้องรอให้น้ำมันใสก่อนหรือเปล่า ก็ยังไม่เคยมีประสบการณ์ใช้น้ำขุ่นแบบนี้ไง <laughs> ปกติน้ำจะใสปิ้งเลยค่ะที่ใช้อยู่ <coughs> ก็จะประมาณนี้แหละ แต่น้ำตรงนี้น้ำจะใสเหมือนเหมือนมรกตเลยนะคะ ที่เมื่อพี่เพ็ญขุดเมื่อปีที่แล้วที่ขุดยังไม่เสร็จอะค่ะ น้ำเขาจะใสมากเลยมันต้องใช้เวลานิดนึงให้เขา ปรับแล้วก็ ทิ้งพักให้เขาตกตะกอนเนาะแล้วก็น่าจะน่าจะใสอะค่ะ น่าจะใสกว่านี้อีกเยอะเลย เดี๋ยวยังไงพี่เพ็ญขอปลูกมะละกอก่อนละกันเดี๋ยวมีคลิปอะไรจะลงให้ดูใหม่นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า